สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูส้มอีกแล้วนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้คือการบวกและการลบเศษส่วน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะครูส้มต้องบอกเด็กๆก่อนเลยว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการบวกและการลบเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะทำส่วนให้เท่ากันโดยการหาตัวเลขเข้าไปคูณแต่อย่าลืมนะคะว่าต้องคูณทั้งเศษและส่วน ทีนี้ครูส้มมีเทคนิคดีๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้ทำเป็นระบบเป็นขั้นตอนนะคะ ข้อที่1เลย เราต้องเช็คก่อนว่าในโจทย์ของเราเนี่ยมีจำนวนคละหรือไม่ ถ้ามีจำนวนคละเนี่ยนะคะ ให้เด็กๆจัดการกับจำนวนคละนั้นก่อน จัดการอย่างไรก็คือทำให้จำนวนคละเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นเศษเกิน เด็กๆยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใครจำไม่ได้อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปที่ครูส้มลงไว้ก่อนหน้านี้นะ ข้อที่2ค่ะ ทำส่วนให้เท่ากัน การทำส่วนให้เท่ากันเนี่ย เราจะทำส่วนที่น้อยกว่า ให้เท่ากับส่วนที่มากกว่า นะคะข้อที่3ค่ะ เริ่มทำการบวกลบ นะคะ ข้อที่4ทีนี้ในข้อที่4เนี่ยค่ะคำตอบที่เด็กๆได้ เด็กๆต้องสังเกตด้วยนะคะว่าคำตอบที่เด็กๆได้มาเนี่ยเป็นเศษส่วนแท้หรือเป็นเศษเกินสำหรับในกรณีที่เป็นเศษส่วนแท้นะคะ ให้เด็กๆดูด้วยว่าคำตอบในข้อนั้น เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ ถ้าไม่เป็นเด็กๆต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยนะคะ สำหรับกรณีที่คำตอบเป็นเศษเกินเด็กๆจะต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ และดูด้วยว่าจำนวนคละนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ทีนี้เด็กๆจำไว้นะคะว่าถ้าคำตอบออกมาเป็นเศษส่วนแท้ เด็กๆต้องเช็คว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ หรือถ้าคำตอบออกมาในรูปของเศษเกิน เด็กๆจะต้องเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ฝึกทำตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่1เลยค่ะ ตัวอย่างที่1 เศษ5ส่วน12 บวกด้วยเศษ1ส่วน3ทีนี้อันดับแรกเลยสำหรับข้อนี้เนี่ยเด็กๆเช็คก่อนเลยค่ะ ตามเทคนิคที่ครูส้มให้ไป ข้อที่1 จัดการจำนวนคละ สำหรับโจทย์ข้อที่1นะคะ มีจำนวนคละไหมเอ่ย ไม่มี ถ้าไม่มีเราไปข้อที่ 2 กันเลยค่ะ เทคนิคข้อที่ 2 คือทำส่วนให้เท่ากัน เด็กๆช่วยครูส้มหน่อยค่ะ เราจะทำส่วนที่น้อยกว่าให้เท่ากับส่วนที่มากกว่า ทีนี้ส่วนที่น้อยคือ 3 3เนี่ยเด็กๆบอกครูส้มหน่อยสิคะว่าสามารถทำให้เป็น 12 ได้หรือไม่ ได้ค่ะ ถูกต้องโดยการที่เราจะคูณด้วย 4 ทีนี้กรณีที่เราจะทำส่วนให้เท่ากันเนี่ย ถ้าเราหาจำนวนนับใดเข้าไปคูณตัวส่วน เราก็ต้องใช้จำนวนนับเดียวกันคูณที่ตัวเศษด้วยนะคะทีนี้เรามาเริ่มกันเลย เศษ 5 ส่วน 12 บวกด้วยเศษ 1 ส่วน 3 ก่อนหน้านี้นะคะเราได้เช็คแล้วนะว่าเดี๋ยวเราจะทำส่วน 3 เนี่ยให้กลายเป็นส่วน 12 ด้วยการคูณด้วย 4 เดี๋ยวเราจะคูณด้วย 4 ทั้งเศษและส่วน เริ่มเลยค่ะ เศษ 5 ส่วน 12 ตัวนี้มีส่วนเป็น 12 อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องคูณนะ บวกด้วยเศษ 1 ส่วน 3 สำหรับตัวนี้นะคะ เราจะต้องคูณด้วย 4 ทั้งเศษและส่วนเพื่อทำส่วนให้เป็น 12 การบวกลบนะคะ เด็กๆ บวกลบเศษส่วนเนี่ย ตัวส่วนจะต้องเท่ากัน เราถึงจะสามารถบวกลบเศษส่วนนั้นได้นะคะคิดต่อเลยค่ะ เศษ 5 ส่วน 12 บวกด้วยทีนี้เมื่อกี้นะคะ เราคูณ 4 ทั้งเศษและส่วนเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนค่ะ ปรากฏว่าออกมาเป็นเศษ 4 ส่วน 12 ตัวส่วนเท่ากันยังคะเด็กๆ เท่ากันแล้วนะคะ ทีนี้ในการบวกเศษส่วนเนี่ย เราจะบวกเฉพาะในส่วนของตัวเศษเท่านั้นนะคะ เราก็จะได้ว่า 5 บวก 4 ส่วนด้วย 12 เด็กๆช่วยครูส้มบวกหน่อยค่ะ ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่คะ เศษ 9 ส่วน 12 ทีนี้กรณีของคำตอบครูส้มได้แยกไว้ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 คือ กรณีที่คำตอบออกมาเป็นเศษส่วนแท้ ให้เด็กๆเช็คว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ กรณีที่ 2 ถ้าออกมาคำตอบออกมาเนี่ยเป็นเศษเกิน เด็กๆก็จะต้องเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ และสุดท้ายเราก็จะต้องเช็คด้วยว่าจำนวนคละนั้นเนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะคะสำหรับตัวอย่างข้อที่1เนี่ยปรากฏว่าคำตอบเนี่ยเป็นเศษส่วนแท้ นั่นหมายความว่าเราจะต้องเช็คด้วยนะคะว่าเศษ 9 ส่วน 12 เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังเด็กๆช่วยครูส้มคิดหน่อยค่ะว่าเศษ 9 ส่วน 12 เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ปรากฏว่าเศษ9ส่วน12ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำงั้นเด็กๆช่วยบอกครูส้มหน่อยสิคะว่าเศษ9ส่วน12เนี่ยมีสูตรคูณแม่ไหนที่หารได้ทั้ง9และ12ถูกต้องค่ะสูตรคูณแม่3เด็กๆช่วยครูส้มหน่อยครูส้มขออนุญาตตัด ที่ตรงนี้เลยนะคะเราใช้สูตรคูณแม่3ใช่ไหมคะ3อะไรได้9คะ3 3 3อะไรได้12คะ3 4นั่นหมายความว่าคำตอบสุดท้ายของเราตอบเท่าไหร่คะเด็กๆสำหรับตัวอย่างที่1คำตอบคือเศษ3ส่วน4เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างที่1ไม่ยากนะคะทีนี้เราไปตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่2จะเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับการลบบ้างนะคะก่อนหน้านี้ข้อแรกเราเป็นการบวกสำหรับข้อนี้นะคะเราจะเป็นการลบบ้าง เศษ6ส่วน7ลบด้วยเศษ7ส่วน21ขั้นที่1จัดการจำนวนคละปรากฏว่าในตัวอย่างที่2ของเราเนี่ยยังไม่มีจำนวนคละ ข้อที่2ทำส่วนให้เท่ากันเด็กๆช่วยครูส้มหน่อยค่ะเราจะทำส่วนตัวน้อยให้เท่ากับส่วนตัวที่มากกว่านั่นหมายความว่าเราจะทำให้7เท่ากับ21ทีนี้เด็กๆบอกสิคะว่า7อะไรได้21เราจะใช้อะไรเข้าไปคูณดีคะ คูณด้วย3เก่งมากเริ่มกันเลยนะคะเริ่มแสดงวิธีทำกันเลย เศษ6ส่วน7ลบด้วยเศษ7ส่วน21ทีนี้ ตัวตั้งจะต้องมีการคูณด้วย3เกิดขึ้น แล้วทำไมเราถึงคูณด้วย3คะไหนลองตอบให้ครูส้มชื่นใจหน่อย เหตุผลที่เราคูณด้วย3เพราะว่าเราต้องการทำส่วนให้เศษส่วนทั้ง2ตัวนี้ทำไมคะเท่ากันเก่งมากเด็กๆคูณลงไปเด็กๆจะต้องรู้เหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมเราถึงต้องคูณนะทีนี้6ส่วน7คูณด้วย3และอย่าลืมว่า ต้องคูณด้วย3ทั้งเศษและส่วน สำหรับตัวลบต้องคูณไหมคะ ไม่ต้องเพราะว่าตัวลบของเรานี้ มีส่วนเป็น21แล้วนะคะช่วยครูส้มคิดหน่อยค่ะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เท่าไหร่คะ เศษ18ส่วน 21 ลบกับเศษ 7 ส่วน 21 ทีนี้ ตัวส่วนเป็นยังไงกันแล้วคะเด็กๆ เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะบวกลบกันเฉพาะในส่วนของตัวเศษเท่านั้นนะ เราก็จะได้ว่า 18 ลบ 7 ส่วนด้วย 21 เด็กๆช่วยครูส้มลบหน่อยค่ะ คำตอบคือ เศษ 11 ส่วน 21 ทีนี้เด็กๆดูสิคะว่าคำตอบของข้อนี้เป็นเศษส่วนแท้ อ้าว เศษส่วนแท้ก็ต้องเช็คเลยค่ะว่าเศษส่วนแท้เนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง เศษ 11 ส่วน 21 เป็นยังไงคะ มีอะไรหารได้ไหมเอ่ย ทั้ง 11 และ 21 ไม่มีนะคะ นั่นหมายความว่าเศษ 11 ส่วน 21 เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่ 2 เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปตัวอย่างที่ 3 กันเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างที่ 3เริ่มพิเศษขึ้นมานิดนึงนะคะ เริ่มมีจำนวนคละนะข้อที่ 3 3 เศษ 1 ส่วน 5 บวกกับเศษ 4 ส่วน 10 ขั้นที่ 1 เลยค่ะ จัดการจำนวนคละโดยการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินเรามาช่วยกันเลยครูส้มขออนุญาตเท่ากับไปด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมคะ การทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน มีเทคนิคดีๆง่ายๆเลยจำได้ไหมเอ่ย หน้าคูณล่าง บวก บน แล้วส่วนด้วยตัวส่วนตัวเดิมห้ามลืมเลยนะคะ ใครที่ลืมแล้วเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ หน้าคูณล่างบวกบน แล้วก็ส่วนด้วยตัวส่วนตัวเดิม โอเค ทีนี้สำหรับ 3 เศษ 1 ส่วน 5 เด็กๆช่วยครูส้มคิดหน่อยค่ะ หน้าคือ 3 คูณล่างคือคูณด้วย 5 บวกบนคือบวกด้วย 1 และส่วนด้วยตัวส่วนตัวเดิม ทีนี้สำหรับข้อนี้นะคะครูส้มจะเขียนรายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนจำนวนคละนะ ให้อยู่ในรูปของเศษเกินให้เด็กๆดู แต่สำหรับข้อถัดไปเราจะคิดในใจกันเลยนะคะช่วยครูส้มหน่อยค่ะ 3 5 15 15บวก1เป็นเศษ16ส่วน5บวกด้วยเศษ4ส่วน10ทีนี้เด็กๆช่วยครูส้มหน่อยว่าเราสามารถบวกเลยได้หรือไม่ ไม่ได้ เพราะว่าตัวส่วนทำไมกันคะ ไม่เท่ากันนะ5เนี่ยคูณอะไรได้10มีไหม มีนั่นคือการคูณด้วย2เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนเก่งมากนะคะ อย่าลืมนะ ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเราไปกันต่อเลยค่ะ เศษ16ส่วน5อย่าลืมสำหรับตัวตั้งนะคะ เราคิดไว้แล้วเนาะว่าเราจะต้องคูณด้วย2ทั้งเศษและส่วน เราคูณ2เพื่ออะไรคะเด็กๆ เพื่อทำส่วนให้เท่ากันแล้วก็บวกด้วยเศษ4ส่วน10นะคะ ทีนี้ได้ละ เด็กๆช่วยครูส้มคิดหน่อยค่ะ เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนได้ออกมาเป็นเศษ32ส่วน10บวกด้วยเศษ4ส่วน10เราก็จะบวกเฉพาะตัวเศษเก่งมากค่ะ32บวก4เป็น36ส่วนด้วย10ปรากฏว่าโจทย์ข้อนี้คำตอบออกมาเป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนรูปของเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ เด็กๆยังจำได้ไหมคะ การเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ เราใช้วิธีการหารเก่งมากนะคะเดี๋ยวครูส้มจะคิดให้เด็กๆดูนะคะ ขออนุญาตใช้ส่วนนี้เลย ให้เด็กๆดูเด็กๆจะได้เห็นชัดเจนนะคะ เราตั้งเลยเศษ36ส่วน10คือ36หารด้วย10ครูส้มขออนุญาตตั้งตรงนี้เลยนะคะ36หารด้วย10 10อะไรได้3ไม่มี10อะไรได้36หรือไม่เกิน36 10 3 3 10เหลือเศษเท่าไหร่คะเด็กๆเหลือเศษ6 6ตัวนี้เราเรียกว่าเศษ สำหรับ 3 ตรงนี้เราเรียกว่าจำนวน นับเป็นการทบทวนให้เด็กๆไปในตัวด้วยนะคะ อ้าว ทีนี้เราใส่ส่วนรอไว้ก่อนเลยค่ะส่วนคือ 10 นั่นหมายความว่าสิ่งที่เด็กๆจะต้องได้จากการหารคือจำนวนนับที่อยู่ทางด้านหน้าและตัวเศษที่อยู่ทางด้านบนปรากฏว่า จำนวนนับคือเท่าไหร่คะ 3 เศษคือ 6 คำตอบของเรา ออกมาเป็น 3 เศษ 6 ส่วน 10 ทีนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละแล้วเนี่ยเราต้องเช็คด้วยนะคะว่าจำนวนคละนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ช่วยครูส้มเช็คหน่อยค่ะ เวลาเช็คนะคะเราจะเช็คเฉพาะตัวเศษส่วนแท้ที่อยู่ทางด้านหลังส่วนจำนวนนับที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ยเราจะคงไว้เหมือนเดิมนะคะเด็กๆช่วยครูส้มดูหน่อยค่ะว่าเศษ6ส่วน10ที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ถูกต้องค่ะเศษ6ส่วน10ด้านหลังนี้ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนื่องจากเขาเป็นเลขคู่แม่อะไรหารได้แน่นอนคะ แม่2เก่งมากช่วยครูส้มหน่อยค่ะ2 3 6 2 5 10 3กับ5มีอะไรหารเขาได้อีกไหมคะ ไม่มีนั่นหมายความว่าคำตอบสุดท้ายของเราเลยเนี่ยจะได้ว่า3เศษ3ส่วน5ได้ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆทำตามขั้นตอนหรือเทคนิคที่ครูส้มให้ไว้นะเด็กๆจะสามารถทำได้และเด็กๆจะต้องฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะตัวอย่างสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ค่ะ ตัวอย่างที่4สำหรับตัวอย่างที่4นะคะจะเป็นตัวอย่างของการลบนะทีนี้ เริ่มเลยค่ะ ขั้นที่1จัดการจำนวนคละก่อน จำนวนคละ มีทั้งตัวตั้งและตัวลบเลยนะคะเราสามารถจัดการได้เลยนะคะรวดเดียวเราใส่ส่วนไว้ก่อนส่วนของตัวตั้งเนี่ยคือ8อ้าวเทคนิคให้ไปแล้วนะคะในการเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ ในรูปของเศษเกินก็คือหน้าคูณล่างบวกบนเด็กๆช่วยครูส้มหน่อยค่ะ 3คูณ8ได้ 24 24 บวกอีก 5 เป็น 29 นั่นหมายความว่า 3 เศษ 5 ส่วน 8 เขียนในรูปของเศษเกินได้เป็นเศษ 29 ส่วน 8 ลบ ทีนี้เด็กๆช่วยครูส้มคิดตัวลบหน่อยค่ะ เหมือนเดิมเลย เราใส่ตัวส่วนรอไว้ก่อน คือส่วน 16 หน้าคูณล่างบวกบน 1 คูณ 16 ได้ 16 บวกด้วย 11 เป็น 27 นั่นหมายความว่า 1 เศษ 11 ส่วน 16 เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้เป็นเศษ 27 ส่วน 16 ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นที่ 2 ทำส่วนให้เท่ากัน 8 สามารถทำให้เป็น 16 ได้ไหมคะ ได้โดยการคูณด้วย 2 อย่าลืมเวลาคูณต้องคูณทั้งเศษและส่วนเก่งมาก เศษ 29 ส่วน 8 สำหรับตัวตั้งจะต้องคูณด้วย 2 เราคูณด้วย 2 เพื่ออะไรนะคะเด็กๆ เพื่อให้ตัวส่วนเป็นยังไงกันคะ เท่ากันนะคะสำหรับตัวลบเนี่ยไม่ต้องคูณแล้วนะคะ เพราะตัวลบมีส่วนเป็น 16 อยู่แล้วทีนี้ช่วยครูส้มหน่อยค่ะ 29 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ 58 8 คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ 16 เราก็จะได้ว่าเศษ 58 ส่วน 16 ลบด้วย 27 ส่วน 16 ทีนี้ส่วนเท่ากันแล้ว เราก็ทำการบวกลบได้เลย เวลาเราทำการบวกลบเราจะบวกลบเฉพาะตัวเศษนะคะ เราก็จะได้ว่า 58 ลบ 27 ส่วนด้วย 16 เด็กๆช่วยครูส้มคิดหน่อยค่ะ 58 ลบ 27 เหลือเท่าไหร่คะ 31 ตัวส่วนเป็น 16 ทีนี้ผลลบของเราคือเศษ 31 ส่วน 16 เป็นเศษเกิน ถ้าเป็นเศษเกินเราต้องเขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละเด็กๆช่วยครูส้มหน่อยเราเปลี่ยนรูปเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละโดยการหารนะคะ เทคนิคที่เคยให้ไป คือเราจะใส่ตัวส่วนไว้ก่อนนะทีนี้เรามาคิดในใจกันเลยนะคะ เศษ31ส่วน16คือ31หารด้วย16 16อะไรได้31หรือไม่เกิน 16 1ได้16ทีนี้ เหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษก็คือครูส้มขออนุญาตคิดให้เด็กๆดูตรงนี้เลยนะคะ31ลบ16เป็นเท่าไหร่คะ11ลบ6เหลือ5 2ลบ1เหลือ1นั่นหมายความว่าเศษของเราคือ15 15ส่วน16เด็กๆเช็คนะเช็คตัวที่อยู่ด้านหลังนะคะ1เนี่ยเป็นจำนวนนับอยู่ทางด้านหน้าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเขียนมันไว้เหมือนเดิมทีนี้เด็กๆพิจารณา เศษส่วนที่อยู่ทางด้านหลังสิคะว่าเขาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ต่ำไหมคะสำหรับข้อนี้เทคนิคเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำที่ให้ไปถ้าเศษและส่วนเป็นเลขที่ติดกันนั่นหมายความว่า เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วสรุปแล้วข้อนี้ สามารถทำไมได้เลยตอบได้เลยก็คือ1เศษ15ส่วน16อันนี้ครูส้มขออนุญาตเขียนแยกออกมาให้เด็กๆเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ4ตัวอย่าง ถ้าเด็กๆคนไหนไม่เข้าใจเด็กๆสามารถดูซ้ำได้นะคะและอย่าลืมนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนกันด้วย ในหัวข้อการบวกและการลบเศษส่วนในกรณีของตัวส่วนไม่เท่ากันเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดูตัวอย่างไปแล้วเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะเด็กๆอย่าลืมนำเทคนิคที่ครูส้มให้ไปนำไปประยุกต์ใช้ในห้องเรียนกันด้วยนะคะและในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรครูส้มฝากติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ